วันนี้ที่รอเวลา
อืม
ถ้าพูดอะมันเหมือนกับตัวที่ไม่ลงไป
อ่า
แต่คือสมมติถ้าหนูลงไปแล้วมันเจ็บหนักจนไม่สามารถพูดได้อะ
อืม
มันก็เหมือนกับสิ่งที่หนูรอที่จะพูดรออธิบายอะมันก็ไม่ได้มีผลอยู่ดี
ก็นี่ไงทุกคนล้วนแต่รักตัวเองเข้าใจคำนี้ยังน้องก็จะไม่ได้เรียน แล้วเนี่ยตอนนี้เดี๋ยว วันอังคารเนี่ยเรื่องโรงเรียนเนี่ยเขาก็อาจจะมีคำตอบว่าใครจะได้อยู่ใครจะได้ไม่อยู่ใช่ไหม แล้วน้องๆอ่ะคนอื่น
ใช่หนูว่ามีการติดต่อแล้ว
อืมน้องๆคนอื่นเนี่ยเขาจะเดือดร้อน
เขาอะ เขาก็มีการพูดกับหนูแล้วว่าเออถ้าเรื่องแอนดิวมันจบอะ ไม่ได้มีเรื่องไปถึงศาลต่อหรือไม่ได้มีเรื่องต่ออะมออะจะทำการพิจารณาจากเกรดให้
อืม
แบบดุลพินิจแล้วก็ พอไปเรียนอะก็จะดูเรื่อง พฤติกรรมที่ว่าเข้าห้องเรียนหรือทำงานส่งไหม ถ้า ปรับตัวแล้วก็โอเคจริงๆอ่ะเขาก็จะให้แล้วซึ่งหนูก็เลยมั่นใจว่า จากเหตุการณ์ครั้งเนี้ย ทุกคนอ่ะ มันก็คงจะโอเคขึ้นแล้วก็ปรับตัวขึ้นแต่มันแต่สิ่งที่หนูไม่มั่นใจเลยอะคือหนูที่หนูไม่มั่นใจเลยคือ
อืม
หนูว่ากลับตัวใช่แต่หนูไม่มั่นใจว่า หนูอะจะสามารถใช้ชีวิตไปเรียนอะ ได้ไหม
อืม
ถามว่าหนูไปไหมไปได้แต่คือถ้าเกิดสมมติว่าหนูพูดตรงๆว่า ใช่เราผิดแหละที่เราทำร้ายคนคนหนึ่ง แต่คนคนนั้นน่ะถึงเขาจะแบบ ไม่ได้ทำอะไรให้เราหนักหนาโดยตรงอ่ะ แต่เรากลับทำเขาหนัก หนักอยู่อ่ะ เราก็รู้สึกผิดแล้วแต่ถ้าเกิดหนูไปเรียน เราต้องมีสังคมมากระทืบหนูแบบในมออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าหนูตอบถ้าหนูตอบในมุมหนูอะหนูก็ไม่ได้อยากโดนแล้วหนูก็รู้สึกว่าคนคนเหล่านั้นน่ะจะมากระทืบหนูทำไม
อืม
เพราะหนูไม่ได้มีเรื่องด้วย แค่ไม่พอใจจากโซเชียลหรอ
อืมเข้าใจความรู้สึกยัง
หนู
เข้าใจความรู้สึกคนถูกล่ายัง
หนูว่าเข้าใจแต่ว่า เหมือนที่มีข่าวไปว่าโอ๊ยหนูตามหาตัวหลังจากที่ทำแอนดิวเสร็จแล้วอะ คือมันไม่มีเลย มันเหมือนกับ พี่กันกำลังสัมภาษณ์น้องแอนดิวอยู่ที่หนูดูอะว่า เขามีการลั่นมันร้อนใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนพูดว่าแล้วก็มีการเอาพัดลมตีเพื่อนด้วยหลังจากเหตุการณ์นี้
อืม อืม
พี่กันเลยพูดว่าอ๋อหลังจากน้ำร้อนเสร็จนี่มีการตามขึ้นห้องเอาพัดลมไปยกตีด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โซเชียลมันก็เลยคิดว่าหนูเอาพัดลมเป็นตัวที่ตัวใหญ่อะ
อ่า
ยกขึ้นไปตีมันก็เลยยิ่งบานปลายไปเรื่อยอย่างนั้นอะ
อืม
ทั้งที่มันมันคือภาพ
ก็คือพัดลมถือไปตีมันก็ไม่ต่างกันหรอกก็พัดลมไปตีอะไรจะเรียกว่าอะไร
มัน มันมันคือภาพของคนละวันแล้วก็
อ่า
ในคนละมุมมองอะแต่เหมือนกับโซเชียลแหกหนูแบบว่า
อ่าอ่า
ถามแบบหนูเป็นคนเหี้ยมากที่แบบว่าเรียนอยู่เสร็จตีเจต่อเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบ
รู้รู้ป่ะว่าน้ำร้อนมันทำให้เขาตาบอดได้นะถ้ามาโดนตารู้ใช่ไหม
หนูรู้แต่คือตอนนั้นคือความโกรธจริงๆอะ
เออ
มันคืออารมณ์ชั่ววูบจริงๆหนูแบบว่า ถ้าย้อนกลับได้หนูก็คงจะไม่ทำอะ
อืม ก็คือเดี๋ยวพี่สรุปก็คือเราอยากขอโทษทางครอบครัวเขาอยากขอโทษสังคม นะแต่ไอไอเรื่องให้เลิกลาไปเลยเนี่ยอันนี้ยากนะพี่พูดตรงๆนะพี่ทำคือถ้าสมมติเลิกลาไปเลยเนี่ยมันก็ดำเป็นขาวแล้วสำหรับพี่อะ
มัน
มันคงตอบลำบาก
หนูไม่อยากให้มันเชิญเราไปแบบว่าอาจจะเป็นแบบว่า ไกล่เกลี่ยกันได้ไหมหรืออะไรเงี้ยเพราะว่า ถ้ามันไม่จบอะ คือไม่ใช่แค่ตัวหนู คือมันมีข้างหลังอีกเยอะมากที่แบบ
อ่า เพื่อน
หนูแบกมา ซึ่งต่อให้เขาจะเลือกว่า
เราเรียนจบไปรอบนึงเนี่ย เคยเรียนจบยัง
คือมันไม่เชิงจบมันต้องเทียบเกรดกับอันนี้อีกรอบนึง เหมือนกับหนูเทียบเป็นปริญญาสองใบมันจะรอควบพร้อมกันอย่างนั้นอะ
อืม คือถ้าไม่จบอันนี้ก็ถือว่านุก็จบอยู่ดีถูกป่ะ
ไม่ไม่รู้ว่าเขานับไหมเพราะว่าเขาดึงเกรดของอันนั้นอะมาไว้กับอันใหม่ เหมือน เหมือนเหมือนเหมือน
เรียนจบบ้างยัง
เพียงสอง
เรียนสอง
เหมือนปกติมันต้องเรียนสามปีครึ่ง แต่ตอนนี้หนูเหลือไปตามเก็บอีก อีกปีครึ่งเพื่อให้จบ เพราะว่ามันมีเกรดที่เอามาเทียบกันได้ไงนะ มันเป็นสิ่งที่หนูอะ พูดเลยหนูบอกพี่กันไปว่าหนูยังไม่รู้เลยว่าถ้าต่อให้มองให้หนูไปเรียนอะ ส่วนเพื่อนทุกคนอนุมัติผ่านหนูไม่ได้กลับไปเรียนอะ อนุมัติหนูด้วยอย่างเงี้ยหนูยังไม่รู้เลยว่าหนูจะไปเรียนได้หรือเปล่า
พอเจอสภาพแวดล้อมกฎแห่งกรรมทำงานหนักเลยตอนนี้
ใช่หนูเลยบอกหนูถึงได้บอกว่า
แล้วไปเจอเพื่อนเนี่ยมองหน้าเนี่ย
กับแค่เพื่อนในเพื่อนในกลุ่มอะหนูพูดตรงว่ามันแค่แบ่งเป็นหลายหลายหลายมุมมองตอนเนี้ย คือหนูว่าไม่รู้ว่า พูดกันหนูไม่รู้ว่าเปตองกับอีกบอสอะรู้สึกกับหนูเป็นไง แต่บอสอะ คือหนูเรียนกับบอสมาสามปีเกือบสี่ปีที่รู้จักกับมันมา
อืม
หนูหนูรู้สึกว่าคำไหนที่หนูถามมันหรือสิ่งไหนที่หนูถามมันอะ มันควรจะรู้ด้วยซ้ำว่าหนูอะไม่ได้ถามเพื่อขู่มันหรืออะไรกับมันอย่างนั้นอะแต่มันกลับเป็นการพูดแบบว่า พูดให้มันรอดไปก่อน ซึ่งถามว่าหนูพยายามเข้าใจไหมหนูพยายามเข้าใจว่า มันไม่อยากโดน
อืม
แต่สุดท้ายแล้วพอมันทำแบบนั้นไปอ่ะมันก็โดนแขวนอยู่ดีว่ามันแบบทิ้งหนูอะไรอย่างเงี้ยน่ะ
อืม
ไม่มีใครที่ออกไปพูดกับหนูและรอดสักคนหนึ่ง ทุกคนโดนแหกหมดว่าโกหกอย่างนั้นอ่ะ
ก็โดนหมดแหละเพราะว่าไปเวลาไปมันไปด้วยกันหนูเวลาไปมันไปด้วยกันมันไม่มีใครที่จะออกมา
ใช่
รอดหรอกแต่ถามว่าโอเคในเรื่องของกฎหมายเขาอาจจะรอดนะ แต่เรื่องของกฎแห่งกรรมทุกคนรับเท่ากัน
หนูก็เลยบอกว่าหนูว่าไม่ได้โกรธที่ ที่เขาว่าไปนั้นหรือแบบว่า มาพูดกับตำรวจว่าเออหนูบังคับหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วถามว่ามันเสียความรู้สึกไหมมันเสีย ฉะนั้นก็เลยอยากรับผิดชอบตรงที่ว่าถ้าเขากลัวว่าเขาจะไม่เรียนต่ออ่ะผมก็อยากให้เรื่องมันจบเพื่ออย่างน้อยอ่ะ ซึ่งหนูว่ามันจะไม่ได้เหมือนเดิมหรือไม่ได้กลับไปสนิทกันเหมือนเดิมอ่ะแต่อย่างน้อยหนูยังให้มันได้กลับไปเรียนได้อ่ะ
อืม อืม
เพราะตอนนี้คือ มอเขาก็รอเรื่องคดีจากทางหนูแล้วรอเขาได้คุยอ่ะ
มันมันทำยังไงได้บ้างอะพี่กันให้เรื่องมันซาลง
คือ
คือ พี่เป็นคนที่วิ่งเคสไม่ได้อยู่แล้วหนูถ้าเป็นพี่นะคือวันเนี้ยเอาถ้าพูดกันตามตรงเลยทางกฎหมายแล้วคดีที่มันมาเนี่ยมันเป็นคดีที่ยอมความลำบากไม่ได้เอาภาษาชาวบ้านนะนะ
คือ หนูว่าหรือถ้าสมมติว่ามัน
นะ แต่สิ่งหนึ่งที่แนะนำได้ก็คืออย่างที่บอกอะมีสำนึก รู้จักคำว่าขอโทษ นะรู้จักผิดในสิ่งที่มันทำลงไป หนักก็อาจจะเป็นเบาแต่อันนี้พี่ไม่ได้ บังคับให้เองทำนะ
อืม
มันอยู่ที่สำนึกของพวกเองเองเว้ย
ไม่คือหนูว่าทำหนูว่าพร้อมจะขอโทษเขาอยู่แล้วแล้วก็พร้อมทำอยู่แล้วแต่แค่หนูว่าอยากรู้ว่า มันจะมีโอกาสไหมเพราะว่าเหมือนตอนนี้หนูแบกแบกหลายๆคนไว้อยู่อ่ะ
อืม ก็ก็ต้องถามเขาก่อนนะไม่ใช่ว่าพี่ไปรับปากแทนว่า
เหมือน เหมือน เหมือนกับทุกคนอ่ะ
อืม
ก็รอพึ่งหนู ซึ่งหนูก็เลยอยากคุยกับแม่เขาตั้งแต่วันนั้นแล้ว เพราะว่าเหมือนกับทางมออ่ะโทรมาหาหนูตั้งแต่วันที่หนูอ่ะมาติดต่อกับ ตำรวจวันนั้นแล้ว
อืม
คือหนูอะรู้ตั้งแต่วันนั้นแล้วว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น หนูก็ถึงหนูถึงบอกพี่กันว่าหนูอะอยากขอคุยกับแม่เขาแล้วไกล่เกลี่ยกับแม่เขาวันต้องให้ต้องให้มันจบในวันนั้นอ่ะ เพราะหนูว่าแบก หลายคนไว้อ่ะ มันเลยเป็นภาวะที่แบบ หนูไม่รู้ว่า
แม่เขากลับแล้วเนี่ยกลับยังอาจารย์
เอ่อแม่เขาพาไปโรงพยาบาลครับใช่ครับ
ไปโรงพยาบาลไปแพทย์ เดี๋ยวแป๊บนึง เอางี้ เดี๋ยวพี่ถามทางตำรวจก่อนนะคือมันมีช่องเดียวที่ ถ้าเรามีสำนึกนะคือเราก็ขอโทษผ่านสื่อขอโทษผ่านทุกคนไปก็ให้ทุกคนก็เห็นถึงความจริงใจของพวกเรานั่นคือสิ่งที่ทำได้เวลานี้ แต่พี่ไม่ได้ถือว่าช่วยนะอันนี้ถือว่าให้ทุกคนเห็นว่าพวกเองมีสำนึกเอง แต่ทางอื่น พี่ทำให้มากกว่านี้คงลำบาก นะผิดต้องว่าไปตามผิด นะ ประมาณนี้นะ
ขอบคุณมากครับพี่กัน